หมอเหมียวอะไรกัน หมอเหมียวอะไรกันลูก งอแงงอแงกินข้าวเหรอ หิวข้าวแล้วเหรอ หิวข้าวแล้ว โอ้ย หิวข้าว หิวบ่อยจัง หิวข้าวกันบ่อยจังเลย หิวข้าวกันบ่อยจังเลย ไม่หิวไวจังลูก ปู่ทำอะไรไม่เสร็จเลย หิวกันแล้ว เดี๋ยวปู่จัดให้ลูกเด้อ ปู่จัดให้นะ อาหารเม็ดก็กินกันไม่หมด มีแต่เด็กๆ เด็กๆ <laughs> กินอาหารเม็ดเด็กโต เรากินเนื้อไก่นึ่งคลุกกับข้าวนะ เดี๋ยวปู่จัดให้น้องเนาะ หุงแล้วลูก ข้าวสุกแล้ว คลุกข้าวแล้วลูก เดี๋ยวมันไม่เย็น รอแป๊บนึง แป๊บนึงเนาะ ลูกเล็กเด็กน้อยร้องกระจองงอแง ร้องกระจองงอแง เพราะรอหลวงปู่กินข้าวกันแล้ว ใจเย็นๆ นะ หลวงปู่จัดให้หมดแล้วลูก ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง หลวงปู่จัดให้ ปู่จัดให้เนาะ ก็คุยกับน้องเหมียวไปด้วย คุยกับน้องเหมียวไปด้วยครับ ปู่ทำงานไปด้วย คลุกข้าวให้เหมียวแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูก มันอุ่น ร้อนอยู่ ข้าวร้อนอยู่เนาะ ข้าวน้องเหมียวก็เข้าใจหลวงปู่อยู่แล้ว แต่น้องเหมียวก็อ้อนไปตามภาษาน้องเหมียวแหละเนาะ ครับ ก็ขอนำภาพบรรยากาศยามแลง น้องเหมียวเรากินข้าวกันให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ น้องเต่าก็กินแล้ว ไก่ก็กินแล้ว เหลือน้องแมวนี่แหละ แมวนี่แหละกำลังจะกินนี่แหละเนาะ นี่กำลังจะกินนี่แหละ ขอหลวงปู่ขอนำภาพน้องเหมียว <laughs> หิวข้าวกัน ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูชมไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ไม่อยาก <laughs> ถ่ายนาน เดี๋ยวน้องเหมียวจะรอนานเนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาข้าวให้เขากิน เขาจะได้ไม่งอแงนะ เขาจะได้ไม่รอ รอนาน หิวข้าวแล้ว ถ่ายนาน รอจนหลับไปหลายๆ รอบแล้ว แต่เขาก็ จริงๆ แล้วเขาไม่ได้หิวมากนะ เพราะว่าให้อาหารเม็ดไปแล้ว แต่ถึงเวลาก็ต้องให้เขากินนะ เดี๋ยวปู่ก็ต้องทำงานของปู่อีกหลายอย่างอยู่เนาะ ครับ ก็ขอยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ขอจงพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ